หยุดยิงหยุดยิง เราจะทำการยิงแก๊สเพื่อป้องกันให้ท่านเข้ามาเท่านั้น
แกนนำกลุ่มราษฎรต้องปิดประตูความเป็นไปได้ที่จะฉลองวันสิ้นปีกับครอบครัว เมื่อคำพิพากษาของศาลครั้งล่าสุดยังไม่อนุญาตให้ประกันตัว นี่คือการถูกคุมขังยาวนานไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ วัน และเป็นผลที่เกิดขึ้นภายหลังทั้งสี่คนขับเคลื่อนงานการเมืองบนท้องถนนอย่างต่อเนื่อง ปฏิเสธได้ยากว่าทั้งสี่คนนี้มีบทบาทสำคัญขับเคลื่อนการชุมนุมอย่างเข้มข้นตลอดช่วงปี เป็นการทำกิจกรรมการเมืองบนท้องถนนที่ผู้สังเกตการหลายสำนักวิจารณ์ว่าสื่อสารจุดยืน อุดมการณ์และข้อเรียกร้อง จนเรียกกระแสผู้สนับสนุนได้กว้างขวาง แต่การจัดกิจกรรมท่ามกลางสถานการณ์ที่แกนนำตัวหลักทยอยถูกควบคุมตัวเป็นระยะส่งผลต่อรูปแบบกิจกรรมปรากฏภาพการชุมนุมที่ถูกระบุว่าไร้แกนนำ หลายคนได้โอกาสปราศัย หลายคนอยู่แถวหน้าของเหตุการณ์ กระทั่งเกิดการชุมนุมช่วงเดือนสิงหาคม มีภาพการใช้กำลังระหว่างผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่ ภายในสัปดาห์เดียวของเดือนนี้ปรากฏเหตุปะทะกันระหว่างทั้งสองฝ่ายถึงสี่ครั้ง หนึ่งในประเด็นวิจารณ์ของฝั่งผู้ชุมนุมคือการประจำจุดเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ของตำรวจสอดคล้องกับคำแถลงที่กล่าวอ้างว่าปฏิบัติตามแนวทางสากลหรือไม่ โดยเฉพาะข้อบังคับการใช้กระสุนยางควบคุมผู้ชุมนุม ต้องไม่ยิงแบบอัตโนมัติ ไม่ระดมยิงพร้อมกันหลายนัด ไม่พุ่งเป้าไปที่ส่วนบนของร่างกาย เช่นเดียวกับการใช้แก๊สน้ำตาไม่ควรใช้ในพื้นที่ปิด ไม่เห็นทางออก หรือไม่มีการระบายอากาศเหมาะสม ทุกการปะทะในช่วงเวลานั้นเกิดขึ้นบริเวณเดียวกัน เมื่อเป้าหมายของผู้ชุมนุมต้องการเคลื่อนขบวนสู่กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ภาพเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ใช้แก๊สน้ำตากระสุนยาง เพื่อต้านไม่ให้ผู้ชุมนุมฝ่าไปถึงจุดหมาย ขณะที่ผู้ชุมนุมปรากฏภาพการใช้สิ่งเทียมอาวุธเข้าตอบโต้ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเผยแพร่สถิติคดีความที่เกิดขึ้นกับผู้ทำกิจกรรมการเมืองในปีนี้ พบผู้ถูกดำเนินคดีเพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม ราย จาก แปดร้อยสามสิบห้า คดี เป็นจำนวนคดีที่เพิ่มขึ้นเกือบ เจ็ด เท่าจากปีก่อน หากนับรวมตั้งแต่การติดตามรวบรวมสถิติเมื่อปีที่แล้ว สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม มีผู้ถูกดำเนินคดีไม่น้อยกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ราย จาก เก้าร้อยแปดสิบ คดี บรรดาแกนนำหลักถูกดำเนินคดีไปแล้วหลายสิบคดี พริชชิวารักษ์ สี่สิบสาม คดี ภานุพงษ์จาดนอก สามสิบ คดี อานนท์นำพา ยี่สิบสี่ คดี ปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล ยี่สิบสี่ คดี จตุพัฒน์บุญภัทรรักษา สิบเก้า คดี เดือนสิงหาคมมีผู้ถูกดำเนินคดีเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สี่ร้อยสี่ ราย กันยายนมีผู้ถูกดำเนินคดีเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย นี่คือช่วงเดือนที่มีสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มที่ถูกเรียกว่าทะลุแก๊ส บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงและใกล้เคียงจนเกิดการปะทะติดต่อกันหลายวัน คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.รายงานผลการตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชนประจำปี กรณีการชุมนุมทางการเมือง ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน
ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและก็ท่านบุญเกื้อเข็มมุกนะครับ
พบบางเหตุการณ์อาจมีการกระทำหรือการละเลยการกระทำ ที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ที่ปรึกษาคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติครับ
กสม.สรุปภาพรวมว่าพบเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุ พบผู้ชุมนุมบางคนใช้สิ่งเทียมอาวุธ หลายกรณีตำรวจควบคุมฝูงชนใช้อุปกรณ์ด้วยวิธีที่ไม่เหมาะสม ใช้กระบองในลักษณะที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บ ยิงกระสุนยางในแนวสูงระดับศีรษะ ยิงแก๊สน้ำตาไปตกในที่พักอาศัย การกระทำนี้ไม่เป็นไปตามหลักปฏิบัติของตำรวจ หลายกรณีผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บจากการเข้าจับกุม ทั้งการใช้กระสุนยางยิงสกัดการหลบหนี ขับรถยนต์ตัดหน้าเฉี่ยวชน หรือถีบรถจักรยานยนต์จนล้ม กสม.เห็นว่าแม้ผู้ที่ถูกจับกุมจะใช้ความรุนแรงในการแสดงออก แต่ไม่มีเหตุจำเป็นที่เจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีรุนแรง เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม ไม่ได้สัดส่วนกับพฤติการ เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน ส่วนความคิดเห็นต่อการใช้สิทธิและเสรีภาพของการชุมนุมในรูปแบบกิจกรรมคาร์ม็อบ แฟลชม็อบ ไม่ปรากฏการใช้ความรุนแรง การชุมนุมสองรูปแบบนี้ถือเป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพโดยสงบ กรณีเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นหลังการชุมนุมยุติจากมวลชนที่เชื่อว่าไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไขของการชุมนุม ไม่มีกลุ่มหรือแกนนำขับเคลื่อน ผู้ชุมนุมใช้สิ่งเทียมอาวุธตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถือเป็นการชุมนุมที่ใช้ความรุนแรง ไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบ เจ้าหน้าที่ใช้มาตรการบังคับทางกฎหมายได้ แต่ต้องคำนึงถึงหลักความเหมาะสมและได้สัดส่วน โดยเฉพาะการปฏิบัติต่อเด็กและเยาวชนให้เป็นไปตามหลักสากล